โกโก้ถอยหลังไปโกโก้ เงิน จะดูน้องใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอยู่ในรังอย่าเลียสิ ออกไปก่อนโกโก้ น้องอยู่ในรังนี่ไงอยู่ในรังอยู่ในรังอยู่ในรังนี่ ทำไม มาเลียอีกแล้วเอ้ยเงินนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็นถอยไป เงิน เงินถอยไป ตันมานี่มาตันมาโอ้ตันเก่งเนี่ยตันเป็นคนเก่งเนี่ยโอ้ยเนี่ยโอ้เก่งเก่งโอ้ยเก่ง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  เดี๋ยวนะยังออกมาไม่ได้นะกรงยังไม่เสร็จเลยนะ มิกกี้กับมินนี่นะ ยังห้ามออกมานะห้ามออกมาเลยออกมาไม่ได้นะ เนี่ย พวกนี้จะคอยดูเด็กๆมิกกี้ตัวไหนมินนี่ตัวไหนไหนดูสิมิกกี้กับมินนี่นี่แหละมีสองตัวเลยเนี่ย มิกกี้กับมินนี่ไงไหนดูจิสวยเปล่าโอ้ดูจิน่ารักไหม ดูจิดูจิดูจิ เมารถเนี่ยเมารถหมาเมารถแล้ว เงินน่ะไม่ทำน้องนะทำน้องไม่ได้นะ ทุกตัวทำน้องไม่ได้นะรู้หรือเปล่าหือ ห้ามทำน้องเด็ดขาด ทำไมอะเงินอยากจะดูน้องเหรอ เงินห้ามทำน้องนะ เงินจะต้องโผล่เข้าไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ทำอะไรน้อง เงิน ไม่ต้องเลย ความสนใจ หมาตัวเล็กๆ ทำไมอะเงิน นะเงินก็มาดูน้อง อ่ะคืนนี้ให้นอนตรงนี้เลยใส่กรงเอาไว้เลย เดี๋ยวเอาฝามาปิดก่อน ออกมาสิ มิกกี้มินนี่ออกมาแล้ว เดินออกมา มากินน้ำก่อนเร็ว เดี๋ยวกินข้าว มาเร็วมา กลัวกลัว กลัวเนี่ย กลัวใหญ่แล้วเนี่ย อ้าว มีฝาปิดแล้ว เดี๋ยวปิดอีกอันนึง ไม่ให้พวกพี่ๆเข้าไปแกล้งเลย สนใจอะไรกันยาย โกโก้ไปติดขอบกำแพงเลยทีเดียว ชาเย็นจะเสียงดังทำไมเนี่ยหือ อ้าว คอยกินข้าวกันได้แล้ว ให้น้องตัวเล็กๆกินก่อน เข้าใจไหม ปีนอีกแล้ว ปีนอีกแล้ว อ้าว ให้น้องตัวเล็กๆกินก่อน กินข้าวกับไก่ ไก่บด ให้น้องตัวเล็กๆกินก่อน อ้าว ออกมากินข้าวสิ มิกกี้มินนี่ออกมากินข้าวเร็วๆมา กินข้าวกับไก่บดเนี่ย ใส่ผงพะโล้ด้วย ใส่น้ำพะโล้ด้วยนี่ไง กินเลย อ้าว ออกมา ออกมา เงิน เงินจะเสียงดังน้องทำไม ตัวเองก็มีข้าวเดี๋ยว ให้น้องกินเลย ไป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  ไม่ไหวเงินนี่ ไปเงินไป ก็ ก็เก่งเปล่าหืม ชาเย็น ทำไมหืมอิจฉาน้องเหรอ แน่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  แหมแต่ตัวเล็กก็ทำเป็นเห่าเก่งในกรงนะ แหม แหมแหมแหม อ่ะไป คนอื่นไปกินข้าวดีกว่าปะ